อินกับลุคนี้อยู่นะคะ ถ้าเกิดไม่พูดถึงตัวนี้ไม่ได้นะคะ คนหน้ามันก็ใช้ oil ได้นะ อันนี้หน้ามันไม่พอหัวมัน ด้วย
Every time I pray for better days, every day feel it coming on the way. Gotta step on every
ฮัลโหลค่ะ กลับมาอยู่กับ MonaMaison อีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะพามาดู summer favorites นะคะ ว่าหน้าร้อนนี้นะคะ เราชอบอะไรใช้อะไร แล้วก็มีอะไรที่น่าตามบ้างค่ะ อย่างแรกนะคะ เริ่มกันแบบเร็วๆเลยนะคะ อย่างที่เห็นนะคะ ช่วงนี้กำลังอินกับลุคนี้อยู่นะคะ ถ้าเกิดใคร follow กันใน Instagram น่าจะเคยเห็นกันมาบ้างนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะอินกับการทำลอนมาม่าค่ะ ก็จะเป็นเครื่องนี้เลยนะคะ ที่เราใช้ประจำก็จะเป็นอย่างนี้ รู้สึกว่าจะสั่งมาจาก Shopee นะคะ detail เนี่ยเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ใน description box นะคะ ทุกอย่างเลย ค่อนข้างที่จะเป็นเครื่องทำลอนมาม่า standard เลยนะคะ แต่ว่าพอผมมันยาวกำลังดี คือแบบเนี้ยตอนนี้ยาวประมาณหน้าอกเนาะ ก่อนหน้านี้เวลาที่ผมมันสั้นทำแล้วมันยังดูแบบไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะคะ แต่ตอนนี้พอผมเริ่มยาวแล้วพอมาทำเป็น mermaid wave อย่างเงี้ยรู้สึกว่าเออมันเข้ากับช่วงหน้าร้อนดีนะ แล้วก็ไม่ต้องแต่งหน้าเยอะ คือแค่ทำผมอย่างเงี้ยมันก็ดูเต็มขึ้นมาแล้วนะคะสำหรับคนที่ชอบทำผมหรือว่าแบบว่าต้องการเครื่องมือช่วยทำผมที่ไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรมากนะคะ ก็แค่หนีบๆไปก็เครื่องนี้ก็ถือว่า work อยู่นะคะ ใช้เวลาไม่นานเลยก็ตัวนี้นะคะ เราก็แค่ใช้สเปรย์แบบ heat protectant นะคะ ดูแลผมแบบว่าไม่ให้มันกรอบมากนะ แล้วก็ใช้เครื่องหนีบๆๆๆนะคะ รู้สึกว่าใช้ประมาณแบบ 20 นาทีนะคะ ซึ่งผมเราก็ค่อนข้างเยอะอยู่ ตัวที่ 2 นะคะ ถ้าพูดถึงความเป็น mermaid แล้วไม่พูดถึงตัวนี้ไม่ได้นะคะ นี่เลย ก็จะเป็นตัว Canmake Mermaid Skin Gel UV นะคะ อันนี้เป็น Makeup Base นิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นครีมกันแดดภายในตัวด้วย อันนี้จะอยู่ที่ SPF 50บวก PA 4บวกใครที่หน้ามันเหมือนเรานะคะ น่าจะชอบตัวนี้ คือจริงๆ เป็นคนที่หน้าร้อนเนี่ยหาครีมกันแดดทายากมาก เพราะว่าแทบจะไม่มีตัวไหนเอาอยู่เลย ไม่พูดถึงว่าเอาแดดไม่อยู่นะ แต่เอาความมันบนหน้าไม่อยู่ เพราะว่าหลายครั้งแล้วที่ลองครีมกันแดดมาแล้วรู้สึกว่าแบบมัน suffer มากช่วงหน้าร้อน คือทาไปแป๊บเดียว คือช่วงเที่ยงหน้าคือเมือกหน้าคือเยิ้มแล้วนะคะ แต่ว่าตัวนี้ถือว่าคุมมันได้ค่อนข้างดี ทากับรองพื้นก็ไม่มันไม่โปะนะแล้วจะมี 2 สีด้วยกันนะคะ ก็คือตัวหนึ่งจะออกเหลือง ตัวหนึ่งออกชมพู แล้วเลือกอันที่มันสีเข้มขึ้นมาแล้วก็ออกเหลืองนะ อันนี้เป็นเบอร์ 01 นะคะ ว้ายใช้ไปเยอะแล้วคิดว่าจะต้องมีหลอดที่ 2 แน่นอน ซึมง่ายซึมเร็วมากๆ จะได้ผิวประมาณนี้วันนี้ก็ถ่ายอยู่ ตัวต่อมานะคะจะเป็นหมวดสกินแคร์ คือตัวนี้ค่ะ ตัว oil ของ Drunk Elephant นะคะ Virgin Morula Luxury Facial Oil นะคะ ซึ่งเพิ่งบอกไปเมื่อกี้ว่าหน้ามันทำไมใช้ oil นะคะ คิดว่าวันนี้หลายๆคนน่าจะ educate มากขึ้นแหละว่าคนหน้ามันก็ใช้ oil ได้นะ อันนี้จะเป็นลักษณะแบบ light oil อะ คือก็จะเป็นเนี่ยเห็นไหม คืออันนี้ค่ะเราจะใช้ตอนกลางคืนนะ เพราะว่าตอนกลางวันคือมันไม่ไหวจริงๆ คือตอนกลางวันเราแทบจะทาอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าหน้ามันมากนะคะสำหรับตัวเนี้ยมันเป็น oil ที่ตอนแรกก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็มีทิ้งความมันบนใบหน้าเหมือนกันนะ มันไม่ได้ดูดฟรึบไปเลยเพราะเราเป็นคนหน้ามันถูกไหม แต่ว่าเป็นตัวที่พอตื่นมาแล้วเฮ้ยหน้ามันไม่มันเหมือนตอนที่เราทาครีมหรือเซรั่มตัวอื่นเลยนะคะ ก็ ก็เลยเป็นอะไรที่หยิบมาทาช่วงนี้เพราะว่าเวลาทาตัวอื่นอะพอตื่นมาหน้ามันมันนะคะถือว่าเป็น skincare ที่เป็น oil แล้วคนหน้ามันใช้ได้นะคะใครที่ผิวมันแล้วรู้สึกว่าอยากลอง facial oil สักตัวนะคะตัวนี้ก็เป็น option ที่ดีเลย ต่อมานะคะเป็น item ที่มันควรที่จะเป็น makeup item ใช่ไหมแต่ว่าเราเอามาใช้เป็น hair care item นะคะซึ่งก็คือตัว Zero Sebum นะคะเป็นแป้งจาก Etude House นะคะซึ่งมันจะเป็นแป้งแบบลดความมันบนใบหน้าว่าเราใช้มาสักพักแล้วมันไม่หมดสักทีก็เลยพยายามจะหาวิธีอื่นๆที่ใช้มันให้มันหมดนะคะแล้วเดือนก่อนเหมือนไปเห็น blog post ของคุณขวัญขวัญของนะเห็นว่าเขาเอามาใส่โรยผมเวลาที่ผมมันซึ่งอย่างที่เราบอกนะคะเราเป็นคนที่แบบหน้ามันหน้ามันไม่พอหัวมันด้วยแต่ปกติก็คือสระผมวันเว้นวันนะวันที่2มันก็จะเริ่มมีความมันแล้วซึ่งมันมากมันน้อยมันคือแล้วแต่สภาพอากาศด้วยแต่คือด้วยความหน้าร้อนอะเมืองไทยเวลาหน้าร้อนมันร้อนจริงๆนะโดยเฉพาะเดือนเมษาแบบนี้ก็คือวันที่2หัวก็เริ่มไม่ไหวแล้วนะคะเราก็เลยลองเอาตัวนี้มาโรยบนหัวตรงโคนดูนะที่ก็คือแบบว่าไม่ใช่เอาลงแสกนี้เลยนะคือแสกแบบว่าไประหว่างผมอย่างเงี้ยสัก 4-5 แสกนะคะแล้วก็โรยแป้งตัวนี้เบาๆนะคะแล้วก็ค่อยหวีหวีออกสิ่งที่ประทับใจกับน้องคนนี้ก็คือมันจะไม่เหมือนเวลาที่เราโรยแป้งเด็กปกติคือเมื่อก่อนอะเราจะเคยใช้ dry shampoo ที่มันเป็นสเปรย์เนาะแล้วก็เคยใช้แป้งเด็กซึ่งเวลาโรยแป้งเด็กอะมันขาวมันไม่ได้ลุคที่เป็น fresh เหมือนเราสระผมใหม่ๆอะแต่พอมาใช้ตัวนี้ค่ะรู้สึกว่ามันได้ลุคแบบผมสะอาดเพิ่งสระผมอะทั้งที่ว่าเรายังรู้สึกนะว่ามันเป็นแบบ day to hair แล้วสำหรับใครที่มีปัญหาหนังศีรษะมันแล้วก็จะให้ผมเราดู fresh ไปถึงวันที่2ที่3นะคะก็ลองใช้ดูนะคะตัวนี้ไอเทมผมนะคะยังไม่หมดค่ะอันนี้เลยใช้คู่กับตัวที่เป็น Mermaid Wave เมื่อกี้นะคะหรือ Kerastase Defense Thermique นะคะคืออันเนี้ยมันจะเป็นสเปรย์ที่เขาเอาไว้ฉีดกันความร้อนก่อนไดนะแต่ว่าคืออันเนี้ยเราใช้สเปรย์ปุ๊บนวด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 ให้มันทั่วผมนะคะแล้วก็ใช้ไดร์เป่าผมเป่าให้แห้งแล้วก็ styling ต่อเลยก็อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่รู้สึกว่ากลิ่นดีนะคะกลิ่นมันจะออกไปทางแรงๆนิดนึงนะแต่ Kerastase จริงๆก็เป็นยี่ห้อ hair care ที่เราค่อนข้างมั่นใจอยู่แล้วนะคะก็เลยลองซื้อมาใช้ดูอันนี้ใช้ไปได้แบบขนาดนี้แล้วปกติเป็นคนไม่ค่อย styling ผมเท่าไหร่เพราะว่าขี้เกียจนะแต่ว่าช่วงนี้อย่างที่บอกชอบทำเป็น Mermaid Wave นะคะก็เลยได้ใช้ตัวนี้บ่อยเป็นพิเศษนะคะใครที่กำลังหาแบบ Heat Protectant อยู่นะคะก็ลองไปดูกันได้นะคะ Kerastase ไอเทมต่อไปนะคะจะเป็น Body Care ค่ะซึ่งแม้จะหน้าร้อนนะคะถึงจะเหนอะตัวยังไงนะคะเรายังต้องบำรุงผิวกายเราอยู่นะคะซึ่งตอนนี้นะคะเราก็ใช้ตัวนี้ CeraVe นะคะ อันนี้จะเป็นตัว moisturizing lotion นะคะที่หลักๆของ body care ในช่วงหน้าร้อนของเราก็คือต้องเป็นอะไรที่ซึมไวแต่ยังให้ความชุ่มชื้นอยู่ อย่างคนที่ชอบทำกิจกรรม outdoor เหมือนเรานะคะ เราชอบออกกำลังกาย outdoor บางทีไปเล่นสเก็ตบางทีแบบไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ย ถึงจะไม่ได้ออกแดดโดยตรงนะ ผิวเราก็ยังได้แบบสัมผัสกับรังสี UV อยู่ดี ฉะนั้นนะมันจะมีความแบบกร้านแดดระดับหนึ่งนะคะ ก็ ช่วงนี้ก็จะพยายามแบบ moisturize ร่างกายให้ตลอดนะมันซึมง่าย ถ้าเทียบกับโลชั่นที่มีทุกตัว texture มันก็จะเป็นประมาณนี้คือ ซึมง่ายสำหรับตัวนี้ก็ไม่มีกลิ่นเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นยี่ห้อแบบเวชสำอางนิดนึงนะ เคยใช้มาหลายตัวแล้ว ตัวที่เป็นล้างหน้าก็ใช้ของ CeraVe อยู่นะคะ รู้สึกว่ามันเป็นแบรนด์อะไรที่เขาแบบไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่น แล้วก็เป็นอะไรที่เหมาะกับ sensitive skin นะคะ เคยแพ้กับ skincare เกาหลีแล้วแบบเข็ดมากนะคะ หลังจากนั้นก็พยายามเลือกอะไรที่แบบไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นถ้าเลือกได้นะ หลังจากที่เราดู hair care skincare อะไรกันไปแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ move on มาเป็น jewelry กันบ้างค่ะที่ได้ใส่บ่อยช่วงนี้นะคะก็คือ waterproof jewelry นะคะของ valichain เชื่อว่าช่วงนี้ใครที่เป็นอยู่ใน YouTube Space นะคะ ต้องเคยเห็นผ่านตากันมาแน่นอนนะคะสำหรับยี่ห้อนี้เพราะว่าเขาเป็นยี่ห้อของยูทูบเบอร์นะคะ อันเนี้ยมันจะเป็นถุงที่ใส่ตุ้มหูตัวตุ้มหูมานะคะเขาแบ่งถุงอ่ะเป็นสองข้างเพื่อจะให้จิวเวลรี่ไม่ scratch กัน แต่ถามว่าดิฉันใส่แยกกันไหมดิฉันใส่รวมกันหมดเลยค่ะ <laughs> เป็นคนขี้เกียจหา ก็อันนี้นะคะเขาเคลมว่ามันเป็นแบบ waterproof sweat proof โลชั่นอะไรก็ไม่สามารถเอาเคลือบของฉันออกได้นะคะ ก็เป็นคนที่ใช้ไลฟ์สไตล์ค่อนข้าง active คือไม่ว่าจะเป็นการเล่นสเก็ตหรือว่าท่องเที่ยวตลอดเวลานะคะ เราต้องการจิวเวลรี่ที่ค่อนข้างถึกทน แล้วก็ไปกับเราได้ทุกที่ไม่ว่าจะลงน้ำขึ้นเขาทุกสิ่งนะคะ ซึ่งสำหรับจิวเวลรี่แบรนด์นี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์นะคะ เราจะพกไปทริปต่างๆ ที่ไม่ต้องกังวลในการแบบลงทะเลลงน้ำหรือว่าแม้แต่ล้างมือประจำวัน เพราะว่าช่วงนี้เราก็ล้างมือบ่อยนะคะ ด้วยสถานการณ์โควิดต่างๆ ก็เป็นจิวเวลรี่ที่ติดกายเลยทีเดียว อันนี้ซื้อมาหลายแบบเหมือนกัน ก็เป็น gold hoop แบบว่าใส่ลุคแบบฟอๆหน่อยก็ได้ หรือว่าจะใส่ลุคให้มันเป็นแบบมินิมอลมินิมอลเราว่าก็ค่อนข้างเข้านะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราขาดไม่ได้ในช่วงหน้าร้อนที่จะช่วยเรากันแดดนะคะ ก็คือหมวกค่ะ อย่างที่เห็นนะคะทาง IG เราใส่หมวกค่อนข้างบ่อย ซึ่งก็จะเป็นหมวกแนวนี้นะคะ เป็นหมวกแก๊ปแล้วก็ ตัวนี้เป็นตัวที่เพิ่งได้มาล่าสุดนะคะ จาก Fat Crying Club จะเป็น Active Wear นะ นี่จะเป็นไอเทมแรกเลยที่เคยซื้อจาก Fat Crying Club นะคะ ก็จะเป็นหมวก Gym Before Him จริงๆชอบสีมาก คือดูใน IG มานานมากแล้ว เพราะว่าอย่างที่บอกคือปีนี้อยากจะลดการช้อปปิ้ง แต่ว่าตัวเนี้ยคือดูมานานดูมาหลายเดือนแล้ว แล้วก็ตัดสินใจว่าเออซื้อเหอะ ถึงแม้จะมีหมวกหลายหลายใบแล้วนะ แต่ว่ายังไม่เคยมีสีนี้นะคะ ก็ออกใหญ่นิดนึง คนที่แบบหน้าเล็กๆ หัวเล็กๆ มากๆใส่แล้วมันอาจจะแบบ ใส่แล้วมันอาจจะแบบใหญ่นิดนึง แต่ว่าสำหรับเรานะคะ ก็ยังได้อยู่ ด้านหลังเนี้ยมันมีปรับได้ด้วยนะคะ ก็จะมากับ strap แล้วก็มี buckle สีทองอย่างนี้ เป็นไอเทมที่เอามาเสริมลุคให้มันดูแบบเต็มได้นะ เวลาเราแต่งตัวมินิมอลมากๆ หรือว่าแต่งตัวค่อนข้างเรียบใส่หมวกนี้ไปก็ถือว่าเป็นการแบบ up level ลุคของเราให้มันดูมีอะไรมากขึ้นนะคะ พูดถึง Active Wear กันเมื่อกี้นะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่ง Active Wear นะคะ ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เพราะว่าใส่บ่อยมากนะคะ ซึ่งก็คือ The Flows Club นั่นเองนะคะ เป็นเซตสีใหม่แบบใหม่ด้วย Matching Sport Bra นะ ซึ่ง คือจริงๆสีถ้าดูไกลๆมันก็ดูเรียบๆนะ แต่ว่าเขาจะมี detail ในการทำขอบนะคะ อย่างที่เห็นนะคือขอบเขาเป็น3สีแล้วแบบน่ารักมาก แล้วก็ด้านหลังก็จะมี detail เป็นโลโก้ด้วยนะคะ ก็เป็น sportswear แบรนด์ที่ถือว่าทำออกมาได้ดี แล้วก็มีความแฟชั่นอยู่เล็กๆนะไม่คือความมินิมอลแต่มีความที่มีดีไซน์ที่มันเก๋ๆอยู่นะคะสำหรับหน้าร้อนที่เป็นขาสั้นนะคะ เรารู้สึกว่า biker shorts ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เป็นไอเทมที่ดีมาก ที่จะเอามา match ในลุคแบบ Active Wear ช่วงซัมเมอร์เพราะว่ามันร้อน จะให้ใส่เลกกิ้งตัวเต็มคือมันไม่ไหวจริงๆมันร้อนนะคะ ตัวขาสั้นของเขาอะเอวมันก็ค่อนข้างสูงนะคะ ใส่แล้วมันสวยเก๋ๆกำลังดีนะคะ แล้วเป็นสีที่แบบใส่ออกมาแล้วสวยอะเราว่าผิวแทนๆหน่อยนะใส่ออกมาน่าจะดูขึ้นมากนะ เพราะว่ามันเป็นเฉดแบบ off-white แล้วก็เป็นผ้าแบบ rib ด้วยนะ สุดท้ายแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ เป็นเสื้อที่หยิบมาใส่บ่อยมาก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 ตั้งแต่ก่อนหน้าร้อนแล้วแหละ นี่เลยนะคะ KEEPS Design กับ KEEPS Design นะคะ เพิ่งมาซื้อกันครั้งแรกก็เป็นเสื้อตัวนี้เลยแหละ แต่ว่าตัวแรกที่ซื้อเป็นสีเขียวนะคะหนึ่งนะคือ material ดีมาก เป็น material ที่เป็นค่อนข้างเหมือนจะถักๆ แต่ว่ามันไม่ย้อย แล้วก็ซักใส่ถุงปั่นเครื่องก็ได้นะคะ ไม่ต้องซักมืออย่างเดียว ค่อนข้างทน แล้วก็สีไม่ตก มี 3 ตัวแล้วนะคะกำลังส่งมาอีก 2 เป็นอะไรที่ได้ใส่บ่อย แล้วก็เหมาะกับอากาศเมืองไทย ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ชอบนะคือ selection สีของแบรนด์คือ select ออกมาได้สวยมาก คือโทนสีแบบ สวย trendy แต่ว่าก็ไม่ได้แบบ trendy จนเกินไป รู้สึกว่าเป็นสีที่คลาสสิกยังใส่ได้เรื่อยๆ แล้วก็เอามา mix and match กับแบรนด์อื่นชุดอื่นก็ยังสวยอยู่นะคะ ใครที่ชอบเสื้อผ้าแบบแนวมินิมอลหน่อย แล้วก็มีดีไซน์ที่เก๋ๆนิดนึงนะคะ ก็ลองไปดูได้ที่ IG เขาสำหรับทุกไอเทมที่พูดถึงในคลิปนี้นะคะ ก็จะแปะไว้ให้ใน description box ด้านล่างนะคะ ใครที่สนใจก็ไปช้อปปิ้งกันได้นะคะสำหรับซัมเมอร์นี้สงกรานต์นี้นะคะ ใครได้ไปเที่ยวไหนนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้านล่างนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ